ทุกคนดูนี่ค่ะ พริกนะคะ พริกส้มน่าสงสารมากเลยดูดิ <laughs> อันนี้เขาอยู่ในถุงนะคะ เขาสุกแล้วเดี๋ยวจีจะมาเก็บเขานะคะ เอาไปตากด้วย ดู อยู่ในถุงนะคะ ถุงดำนี่เห็นไหมถุงเล็กๆเองเห็นไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถางแต่ในกระถางก็ยังมีโหระพาก็ออกดอกแล้ว ยังไม่ทันเด็ดไปปักชำเลยนะคะ ทุกคนไม่รู้ยุ่งอะไรนักหนาไม่มีเวลา นี่ก็ออกดอก เอ้ยออกติดผลนะคะ ก็สุกแล้วเหมือนกันเดี๋ยวจะเก็บเอาพริกส้มนะคะ อยู่ในถุงดำถุงเล็กๆเอง จริงๆอ่ะกะว่าจะเอาเขาลงดินอยู่นะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ลงเนาะก็เลยโตอยู่ในถุงดำนี่แหละทุกคนแล้วก็ถุงเล็กด้วยไม่ได้ว่าถุงใหญ่เลย แล้วก็ไม่เคยมาเติมปุ๋ยคอกอะไรให้เขาเลยอะ่ะเขาไม่มีสารอาหารไม่มีธาตุอาหารดูใบเขาเหลืองแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเก็บออกก็จะเอาปุ๋ยคอกมาเติมหรือว่า อาจจะเอาลงดินเนาะแต่พริกส้มเนี่ยเขาทนทานนะคะ ทนต่อโรค อันนี้คือเขาแบบสุดๆแล้วว่าดูดิทั้งใบเหลืองทั้งใบจุดใบด่างนะคะ คือมันสุดๆแล้วไง ไม่ได้รับการดูแลสุดๆแล้ว <laughs> เดี๋ยวเก็บอีกต้นหนึ่งนะคะ อินทรีย์กับอินทรีย์ของแท้เหลือเกิน ไม่ได้ดูแลเลยทุกคนเอ้ยผ่านหน้าฝนมาได้นี้เพราะว่าเทวดาเลี้ยงนะคะ <laughs> เริ่มจะมีเพลี้ยแล้ว สังเกตนะคะ เริ่มมีมดมาแล้วนะคะ มีเพลี้ยแล้วนะคะ มดเป็นตัวคาบเพลี้ยขึ้นมานะคะ จะรอดไหมไม่รู้นี่ได้ประมาณนี้ นิดนึง <laughs> เอาไปตากรวมกันกับของที่สวนค่ะเดี๋ยวจิ๊จะเอามาตากรวมกันนะคะ คนละพริกก็ตากไปเลย ตากรวมกันกับ อันนี้ก็คืออยู่ที่สวนนะคะ เก็บมาที่นาเนาะคือมันมีพริกสดจิ๊ดเก็บไว้ตำส้มตำทำแจ่วอยู่นะคะ เก็บไว้อยู่ถุงนึงพอกินไม่ทันไงทุกคนเราก็จะเก็บไว้กินหน้าแล้งอะเนาะก็เลยเอามาตากแห้งไว้นะคะ โอเคทุกคนสวยงามเนาะเก็บไว้กินหน้าแล้งนะคะ ตากแห้งเอาไว้ ไปแล้วนะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ